สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สุคนมาพ้อกับสาวพิกุลคนเก่าคนเดิมอีกแล้วเด้อจ้า สาวพิกุลสั่งผักไทยเนาะค่ะพี่น้องคะสั่งออนไลน์เดี๋ยวเฮามาเมืองกันเด้อจ้าว่า สาวพิกุลจะได้อะไรมั่งนะคะ พี่น้องคะ พี่เราก็ใจดีใจดีค่ะพี่น้อง บอกว่าใจสาวพิกุลกินฟรีว่าซั่น <laughs> ออกค่าส่งเองสาวพิกุลก็เกรงใจเนาะค่ะเราก็ปลูกมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของเราเอง ก็จะเสียงหมาแห่นกระดูกอยู่ข้างหลังเด้อจ้า มาเปิดกันเลยค่ะ อึ๊บ พี่เขาห่อดีมากเลยเด้อพี่น้อง อึ๊บอึ๊บ ตัดให้ขาดเลยเชบเชบเชบ โอ้โหเปิดได้แล้วค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวเรามารุ้นกันเลยนะจ๊ะ โอ้พี่เขาเจ้าห่อดีค่ะจ้ะมือห่อหนังสือพิมพ์มาให้เนาะค่ะ โอ้ยขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะคุณพี่จ๋า แทนแทนมาเมืองค่ะว่ามันคืออะไร โอ้พี่น้องเมือง โหระพาค่ะพี่น้องจ๋านี่โหระพาสดๆจากสวนของพี่เพิ่นเลยเนาะค่ะ อันนี้สาวพิกุลก็สั่งผักสดๆจาก อังกฤษเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ป๊าดผักแพรวพี่ ป๊าดผักแพรวพี่น้องจังไดเขาเจ้าปลูกได้งามคักงามแน่แท้ ผักแพรวได้จ้ะนี่พี่น้องเมือง ผักแพรวสดๆโอ้สะออนเขาเจ้าปลูกผักได้งามคักเนาะค่ะ มาเมืองมาลุ้นอันนี้กันค่ะพี่น้องคะ แทนแทนโอ้ ผักหนอกค่ะพี่น้องจ๋าดูค่ะ ผักหนอกสดๆเลยจ้ะพี่น้อง ป๊าดจังได๋เขาเจ้าปลูกได้ง่ายคักแท้ เราต้องไปถามสูตรแล้วเนาะค่ะว่าเขาคือปลูกผักได้งามคักแท้ โอ้ ป๊าด ต้นผักแพรว ป๊าด <laughs> คือสะออนแท้ โอ้โหงามมากเลยเนาะค่ะ โอ้ยผู้ใดสนใจสั่งได้เด้อจ้ะกับพี่คนนี้ป๊าดผักเขาเจ้าสุดยอดเลย สุดยอดจริงๆ อู้ แมงลักสดๆหรือผักอีตูบ้านเฮาเนาะค่ะอู้ยหอมชื่นใจต้องไปหาเห็ดมาแกงใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะเมืองจ้ะ ป๊าดพี่เราปลูกผักได้งามมากๆเลย โอ้สาธุคุณขอบคุณเด้อค่ะขอบคุณมากๆเลย โอ้ กะเพราค่ะพี่น้องค่ะกะเพรา อันนี้คืออัน สิ่งมีค่าที่สุดเนาะค่ะสำหรับคนที่มาอยู่เมืองนอกพี่น้องผักไทยนี่มันทำให้เรามี มีความสุขมากๆเลยพี่น้องนี่คือแบบว่าบั่นทอนความคิดฮอดเมืองไทยเนาะค่ะ โอ้ ถั่วค่ะถั่วถั่วสดๆถั่วกรอบๆจ้ะพี่น้องจ๋า พี่เราผักแพ็คดีมากๆเลยเด้อจ้ะพี่น้องมาลุ้นกัน ว่าอะไร โอ้โห องุ่นค่ะพี่น้องคะเดี๋ยวสาวพิกุลจะเฮ็ดกินกับพริกเกลือเนาะจ้ะพี่น้องสั่งกับเราได้เด้อจ้ะสดคักสดแน่สดจริงๆจังๆงามคักงามแน่จ้ะพี่น้องบักองุ่นเมือง องุ่นสดๆจ้ะ โอ้โหได้เยอะมากเดี๋ยวมาเมืองอันสุดท้ายว่ามันคืออะไรเนาะค่ะ โอ้ นี่จ้ะ บักแตงค่ะพี่น้องเห็นว่าจะบักแตงสดๆเลยบักแตงคือจะบักแตงเมืองไทยแหละค่ะพี่น้องคะ ป๊าด ได้หลายอย่างมากกันสาวพิกุลขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ส่งมาให้สาวพิกุลเดี๋ยวสาวพิกุลจะ ทำการกินให้เร็ดอร่อยเลยจ้าอุ้ยดีใจมากๆเลยเนาะค่ะนี่อันนี้คือสวรรค์บนดินของคนมาอยู่ต่างแดนเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่าเฮากินฮอดเมืองไทยเฮาได้กินผักไทยอาหารไทยนี่คือสวรรค์ของคนอยู่เมืองนอกเนาะค่ะ ผู้ใดสนใจสั่งผักประเทศอังกฤษนี่สั่งกับพี่คนนี้ได้เด้อจ้ะสดมากและถูกมากเนาะค่ะพี่น้องผักเขาเจ้ามีแต่งามๆเนาะค่ะบักองงองุ่นก็สดมาก ผักนี่โอ้โหเขียวอุดมสมบูรณ์แต่เราต้องไปขอสูตรเขาเนาะค่ะมื้อนี้สาวพิกุลกับมารีวิวเปิดกล่องพัสดุสั่งผักไทยเนาะค่ะพี่น้องคะใครสนใจก็สั่งได้เลยเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปนี้สาวพิกุลฝากไว้แค่นี้เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย